สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องนิดคอนอตอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็ เป็นเวลา 6:30นะคะ ที่ออสเตรเลียค่ะโกลด์โคสต์ควีนแลนด์นะคะ วันนี้ก็ ตื่นเช้ามาออกมาหน้าบ้านนะคะ มีนกมากินอาหารที่หน้าบ้านเยอะมากเลยค่ะ มีทั้งนก parrot นก ค็อกกี้นะคะ นกค็อกกี้จะมีสีขาวค่ะ ตัวใหญ่ค่ะ ตัวใหญ่กว่านก parrot นะคะ ก็จะมากินอาหารแต่เช้านะคะ นกค็อกกี้เนี่ยสามารถพูดได้นะคะ ถ้าฝึก น่ารักมากค่ะ บินไปแล้วค่ะ นกค็อกกี้บินขึ้นไปบนต้นไม้แล้วค่ะ อีกสองตัวยังไม่ไป นกแพรอทก็น่ารักค่ะ กินอาหารแต่เช้า นกค็อกกี้มันจะมีออกสีชมพูก็มีนะคะ สีชมพูแล้วก็สีขาวผสมกันนะคะ แล้วก็อีกบางตัวมันจะมีสีขาวล้วนแล้วก็ มันจะแตกต่างกัน แล้วก็จะมีหงอน หงอนรู้สึกจะเป็นสีเหลืองหงอนนกค็อกกี้อะค่ะ จะเป็นสีเหลือง ตัวสีขาว หงอนจะเป็นสีเหลืองค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ นี่คือบรรยากาศ ตอนเช้านะคะ 6:30ค่ะ อากาศดีค่ะ แต่ก็มีแดด อากาศดีแต่ก็มีแดดแต่เช้านะคะ แต่ก็มีลมมาค่ะ ที่ออสเตรเลียเป็นหน้าร้อนนะคะ ตอนนี้หน้าร้อน หน้าร้อน แล้วก็หน้าฝนนะคะ หน้าร้อน หน้าร้อนแล้วก็หน้าฝนมีฝนตกด้วย แล้วก็มีนกตัวใหญ่ๆอะค่ะตัวใหญ่ด้วยยืนอยู่ตัวหนึ่งนะคะ คอกกี้มันจะมีแบบเป็นสีชมพูเนี่ยนกคอกกี้ที่เป็นสีขนเป็นสีชมพูเนี่ย ก็จะมี สีชมพูแล้วก็สีออกเทาๆอะค่ะ ผสมกัน แต่ส่วน คอกกี้ที่สีขาวเนี่ย เขาจะมีหงอนเป็นสีเหลือง หงอนข้างบนหัวเขาอะค่ะ น่ารักมากค่ะ หาอาหารกินหน้าบ้าน หาอาหารกินกันหน้าบ้านนกน่ารักมาก เดินไปเดินมานก เราถ่ายใกล้ๆ เดี๋ยวจะพยายามถ่ายใกล้ๆให้ดูนะคะ แต่ถ้าเดินไป นกก็จะบินหนีหรือเปล่า เราลองดูค่ะ บินหนีไปแล้วค่ะ เดินเข้าใกล้ไม่ได้เลย <laughs> นกตัวใหญ่ก็เดินอยู่ ข้างๆถนนหน้าบ้าน มีคอกกี้เหลืออีก2ตัวยังไม่ไปค่ะ นกแพรอทก็มีเยอะอยู่ค่ะ หาอาหารกินหน้าบ้าน นกตัวใหญ่ยืนกลางถนนเลยค่ะ นกคอกกี้ไปหมดแล้วค่ะเหลือแต่นกแพรอทแล้วก็นกตัวใหญ่ วันนี้ลมเย็นค่ะตอนเช้า แต่พอสายๆก็จะร้อนหน่อย แดดออกเยอะก็จะร้อนแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนิดกันน็อต ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ